สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ เดี๋ยวเรามาชมคลิกร้อยหกสิบแล้วกันนะคะ New คลิกร้อยหกสิบสปอร์ตปราดเปรียวนะคะ เต็มขั้นค่ะ ถึงเวลาปลดปล่อยนะคะ ความเร้าใจไปกับ New ฮอนด้า คลิกร้อยหกสิบ ผู้นำคันใหม่นะคะที่พร้อมระเบิดพลังด้วยขุมพลัง ด้วยขุมกำลัง อี เอส พี Plus นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซี ซี สี่วาล์วค่ะ โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์นี่ สปอร์ตทันสมัยนะคะ มีโลโก้เขาสวยนะคะ นี่จะเติมน้ำมันใต้เบาะค่ะ แล้วก็รุ่นนี้มีเครื่องมือมาให้ด้วยนะ มีไขควงแล้วก็บล็อกหัวเทียนมาด้วยอ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า อะไรนะที่ตอมเดี๋ยวเดี๋ยวหม้อน้ำอ่ะนะคะ ระบายความเย็นอ่ะนะ หม้อน้ำนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำยาเติมน้ำยาหล่อเย็น น้ำยาหม้อน้ำอะไรประมาณนี้แหละนะคะ นี่เขาจะเอามาไว้อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็เป็นขีดขีดให้ดูนะคะว่าอะไรยังไงนะคะ กับฟีเจอร์อัจฉริยะแบบครบครันนะคะ พร้อมพาคุณลุยคุณซิ่งนะทะยานไปทุกเป้าหมายเลยทีเดียวนะคะ นี่คือสีดำนะคะ สีดำนะ เอามาชม เอามาให้ชมนะคะ ส่วนก่อนหน้านั้นก็จะเป็นอ่า Limited Edition นะคะ ที่ไม่ใช่ Limited Edition นะคะ เป็น Honda อ่า คลิกร้อยหกสิบนะคะ รุ่น Standard นะคะ ลองท็อปนะ ตัวท็อปเลยก็ว่าได้นี่นะคะ ไฟท้ายสวยค่ะ โลโก้สีทองก็สวยด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะ อยากจะสัมผัสหรือว่าอยากจะได้นะคะ เลือกรถจักรยานยนต์สักคันหนึ่งนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ ยังคิดไม่ออกนะว่าจะเอารุ่นไหนนะคะ มีรุ่นมาแนะนำด้วยนะคะ คลิกร้อยหกสิบ ที่ไม่ใช่แรงกว่านะคะ แต่ไม่ใช่รถตลาดหรือว่ารถกระแสนะ ถ้าเป็นรถกระแสก็จะเป็น Giorno นะคะ ถ้าเป็นรถกระแสก็จะเป็น Giorno นะ อยู่ร้านนี้อยู่สาขามีคลิกร้อยหกสิบ แล้วก็ร้อยยี่สิบห้าตัวนี้นะคะ สีดำเป็นดำเงานะคะ ไม่ใช่ดำด้านนะ ล้อแม็กเขาสวยมากเลยนะทุกคน นี่ดูใกล้ๆเลยนะคะ ล้อแม็กเขาสวยมากนะคะ ถ้าชอบนะคะ ชื่นชอบนะคะ อยากจะได้ อยากจะสัมผัสนะคะ กับ Honda กับรถนะคะ ขับขี่แบบ smooth ได้นะทุกคนเนี่ยเสริมความปลอดภัยนะคะ เต็มอัตรากับคอมไบเบรกเลยนะคะ นี่ก็เป็นการดูแลรักษานะคะ ในเรื่องของยางนี่ smart key นะคะ เป็นกุญแจ smart key เนี่ย เปิดคือเตาแก๊สนี่แหละนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่อุปกรณ์ต่างๆได้นะ ลึกด้วยนะคะ น่าจะใส่ขวดน้ำขวดเล็กได้นะคะ ใส่ขวดน้ำขวดเล็กได้ได้เลยนะนี่กุญแจ smart key นะคะ จุดเด่นของคลิก ร้อยหกสิบนะคะก็ล้อแม็กค่ะที่ไม่ใช่ตัวนี้รุ่นใหม่นะคะหน้าปัดก็สวยด้วยนะคะที่ไม่ใช่อ่า Special Edition นะคะก็ระบบใหม่นะคะ เอ บี เอส หน้าพร้อมดิสเบรกหน้าหลังนะคะดิสเบรกหน้าหลังใหม่นะคะ พร้อมดิสเบรกหน้าหลังด้วยนะคะช่วยป้องกันไม่ให้ล้อล็อกนะคะเมื่อเบรกกระทันหันนะคะควบคุมแล้วก็หยุดรถได้แบบมั่นใจนะคะทุกสถานการณ์นะคะยางหน้าหลังมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะคะช่วยเกาะถนนได้ดีนะคะขับขี่ได้อย่างมั่นใจกว่าเดิมด้วยนะคะกับ ฮอนด้า Click หนึ่งร้อยหกสิบนะคะสนใจก็เข้าไปชมหรือว่าสอบถามได้นะคะที่ปรีชาพานิชร้อยเอ็ดนะคะทุกคนศูนย์สี่สาม ห้าหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสาม ศูนย์แปดสี่ศูนย์สามศูนย์สี่สี่ห้าสองหรือแอดไลน์ไปถามได้นะคะทุกสาขานะขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะ